สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับก็มาพบกับเบาหลองในคลิปที่สองนะครับกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่เก้านะครับเดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคลิปนี้ก็เป็นสูตรสองเม็ดมัดรวมสามนอยนะครับนอยรอบพิเศษนอยรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับผม สำหรับนะครับเมื่อวานนี้ในโค้งสุดท้ายก็ ก็ถือว่ามานะครับพี่ๆก็ถือว่ามานะครับมาในตัวเน้นด้วยนะครับผม นี่ครับเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ในรอบ ในรอบพิเศษเนาะรอบพิเศษ ก็ ก็มานะครับมาในตัวเน้นเลยนะครับตรงๆนะครับเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ผมเน้นไปในรอบพิเศษแล้วก็ปกตินะครับผม สลับเด่นสองเด่นห้านะครับวิ่งรูดที่ห้านะครับรอบพิเศษนะครับออกห้าห้าสี่กับแปดสี่นะครับก็มาในห้าสี่ตรงๆนะครับพี่ๆในเลขบนนะครับแปดสี่ไม่มีนะครับเน้นไปห้าแปดเนาะ มาแปดสี่นะครับ ก็สายวิ่งสายรูดก็ได้เฮกันตรงๆเลยนะครับในรอบพิเศษนะครับผม ส่วนรอบปกตินะครับเจ็ดหกเก้ากับสามหนึ่ง อันนี้ไม่มีนะครับพี่ๆ เจ็ดหกเก้ากับสามหนึ่งนะครับ ส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับห้าสองห้านะครับ ห้าสองห้ากับสามหนึ่งนะครับก็มาในสองห้าตรงๆนะครับพี่ๆเลขบนอีกแล้วนะครับ นะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับก็ให้เด่นสองแล้วก็เด่นห้านะครับก็ มาสองเด้งนะครับ สามหนึ่งเนาะมาสองนอยซะงั้นนะครับ ส่วนรอบปกติที่ผมเน้นให้ไม่มานะครับเมื่อวานนี้นะครับ ก็สรุปแล้วนะครับเมื่อวานนี้ก็มาในรอบพิเศษห้าสี่ตรงๆแล้วก็ วี ไอ พี สองห้าตรงๆนะครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับ พี่ พี เอฟ ซี ที่เอาตัวเลขไปเป็นแนวทางด้วยนะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนทุกครั้งนะครับผมตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับตัวเลขถูกใจนะครับค่อยตามนะครับผมตัวเลขไม่ถูกใจสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับในโค้งสุดท้ายผมจะให้เด่นไปที่ ให้เด่นไปที่ ห้านะครับ แล้วก็หกนะครับ สายวิ่งสายลูด นะครับสายวิ่งสายลูดวันนี้ผมยังให้ ห้าเหมือนเดิมนะครับพี่ๆเด่นห้าเด่นหกวิ่งลูดที่ห้านะครับก็วันนี้ในสูตรก็คือห้าเขายังเด่นอยู่นะครับผม สำหรับเด่นหกนะครับจับคู่ก็จะมีนะครับจะมี หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกห้า แล้วก็หกเก้านะครับผม ส่วนในเด่นห้านะครับเด่นห้าวิ่งรูดที่ห้าผมให้ไปที่ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าเก้านะครับพี่พี่ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าเก้านะครับ ส่วนที่จะเน้นให้ในรอบ สำหรับเมื่อวานนี้ผมให้ในรอบ พิเศษแล้วก็ปกติวันนี้ผมให้ไปในรอบ พิเศษนะครับพี่ๆพิเศษ บวก วี ไอ พี วันนี้นะครับผมก็ลองดูนะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับเด่นห้ากับเด่นหกนะครับรอบพิเศษแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ ส่วนที่จะเน้นให้ ให้ไปที่หกหนึ่งนะครับ หกห้า ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ แล้วก็ห้าหนึ่งนะครับพี่พี่หกหนึ่ง หกห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดนะครับ ส่วนสามตัวนะครับสามตัวผมให้ไปที่ ผมให้ไปที่ เลขเก้านะครับหลักร้อยให้ไปที่เก้านะครับก็จะเป็น เก้าห้าศูนย์ เก้าหกหนึ่งนะครับ นี่เลยก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่ชอบ ส่วนที่ชอบนะครับก็จะเป็นนี่เลย เก้าห้าศูนย์นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับพี่ๆนะครับ ก็ถ้าใครชอบรูดก็รูดตั้งแต่รอบพิเศษ รอบปกติ วี ไอ พี ได้นะครับ เด่นห้าเด่นหกนะครับ วันนี้คิดว่าน่าจะมานะครับ ขอขอให้มาในตัวเด้งๆตัวเน้นให้นะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณกำลังแรงใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆ เอฟ ซี หรือว่าเพื่อนๆในช่องทาง YouTube นะครับ ขอบคุณกำลังใจมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะครับผมกราบสวัสดีครับ